สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ทั้งบ้านและก็เพื่อนๆที่ ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ผมอาจารย์บอยสนองแย้มดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่าวันนี้ผมจะใช้ ผลิตภัณฑ์เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นนวัตกรรมนะครับ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ชื่อว่า Transform นะครับจากบริษัท SUCCESSMORE นะครับที่ ผมร่วมงานแล้วก็ทำงานเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจอยู่นะครับ วันนี้ผมจะเอา Transform นะครับมันจะมีด้วยกัน 2 สูตรนะครับ มีสูตร1นะครับ Transform สูตร1นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ Transform สูตร2นะครับ อันนี้ก็ เกิดจากความตื่นเต้นของคุณแม่ผมนะครับที่ มีโอกาสได้เข้ารอบ Product Insight เป็นการ training เรื่องสินค้าเจาะลึกเลยนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นกลุ่มสินค้าด้านการเกษตรด้วย เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะครับ คุณแม่ผมก็ได้มีโอกาสได้ฟังข้อมูลแล้วต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยกับผลลัพธ์ที่ได้จากการ ใช้นวัตกรรม Transform นะครับในกับพืชแต่ละชนิดต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าโหนะครับคุณแม่นี่ตื่นเต้นมากๆนะครับจนถึงขนาดว่ากลับมาเนี่ยรีบสั่ง Transform จากผมเลยนะครับ ให้เอามาฉีดพ่นที่บ้านนะครับ เพราะที่บ้านเนี่ยมี ปลูกนะครับ เป็นปลูกพืชผักนะครับ เยอะแยะมากมายทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็มีพืชตระกูลที่แบบว่า เป็นไม้ผลนะครับ เป็นไม้ผลมีพืชผักสวนครัวอะไรเพียบเลยนะครับ ก็เลยจะพาทุกท่านมาดูครับว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นหลักฐานยืนยันครับว่าเฮ้ยวันนี้เราใช้สินค้าด้วยตัวเองนะครับ แล้วเกิดผลลัพธ์ได้ดีจริงหรือไม่นะครับ จากการใช้ นวัตกรรมเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ชื่อว่า Transform นี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ Transform เราจะใช้สูตร1ก่อนนะครับ เพราะว่าสูตร1จะเน้นในเรื่องของการ ปรับทำให้พืชเนี่ย นะครับ สามารถที่จะ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ต่อต้านต่อโรคภัยนะครับ ที่โรคของพืชได้ดีนะครับ แล้วก็ พืชจะมีความเขาเรียกว่าเจริญงอกงามได้ดีนะครับ เพราะว่าสูตรหนึ่งจะไปช่วยทำให้พืชเนี่ยสามารถรับ นะแร่ธาตุสารอาหารต่างๆนะครับ จากปุ๋ยจากดินจากอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไปสังเคราะห์นะครับ เป็นการเกิดการเจริญเติบโตได้ตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือจุดเด่นของ Transform สูตรหนึ่งเลยนะครับ ฉีดไปแล้วเนี่ยพอฉีดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็แล้วแต่นะครับ พืชจะเกิดการเจริญเติบโตงอกงามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถ รับปุ๋ยได้ดีนะครับ กินปุ๋ยได้ดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วมันฉีกกฎการกินของพืชก็คือว่าเมื่อเจอ Transform สูตรหนึ่งไปแล้วเนี่ย จะทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตงอกงามได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็หมายความว่าโตเร็วมากกว่าเดิมนะครับ นี่คือสูตร1ก่อนนะครับ และสูตร2นี่ก็จะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรจะเน้นเรื่องของการแตกดอกนะครับขั้วดอกเหนียวผลผลิตเยอะนะครับออกลูกก็ลูกดกมากลูกสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ครับเปรียบเหมือนเป็นธาตุหลักธาตุรองอยู่ในตัวเดียวกันนะครับก็จะช่วยเรื่องของปัญหาคือพืชไม่ได้รับปุ๋ยอย่างทั่วถึงนะครับทำให้ผลผลิตออกมาไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงไม่ดีไม่มากไม่ดกอะไรอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็สูตร2แต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยเราจะต้องใช้สูตร1ในการปรับโครงสร้างของพืชก่อนนะครับให้พืชมีความแข็งแรงเจริญงอกงามแตกใบแตกช่อออกมาดีนะครับซึ่งผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนมากต้องบอกว่าไม่นานเกินรอนะครับนี่เราใช้สูตร1ก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็ผมก็ใช้กับ อุปกรณ์ในการฉีดพ่นนะครับนี่อุปกรณ์ในการฉีดพ่นที่ใช้ที่ในบ้านเองนะครับก็ปริมาณในความจุน้ำก็อยู่ที่16ลิตรนะครับนี่ปริมาณขนาดเล็ก นะครับเป็นเครื่องฉีดพ่นขนาดเล็กนะครับ นี่ก็ใช้ได้ภายในครัวเรือนนะครับไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมอะไรมากมายนะครับก็ผสมน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้ในอัตราส่วนใช้น้ำ16ลิตรก็จะใช้ทรานฟอร์มสูตร1เนี่ยผสมอยู่ที่ไม่เกิน20 ซีซี16 ถึง 20 ซีซีต่อน้ำ16 ลิตร แต่ถ้า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับมีเครื่องที่มีปริมาณความจุน้ำอยู่ที่20 ถึง 25 ลิตรเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่20 ถึง 25 ซีซีถึง 30 ซีซีต่อการฉีดพ่นในการผสม1ครั้งนะครับนี่ก็วิธีการใช้นะครับเดี๋ยวคราวนี้ครับเราไปดูกันครับว่า ผมจะฉีดพืชชนิดไหนบ้างที่ปลูกในบริเวณบ้านแล้วก็นอก พื้นที่ที่ คุณแม่ได้ปลูกไว้นะครับแล้วก็ต้องการให้ผลผลิตมันดีขึ้นต้องการให้พืชมันสวยงามขึ้นอะไรเงี้ยมันงามขึ้นมันดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ละจุดละจุดเลยนะครับแล้วก็ฉีดไปด้วยนะ นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับดูสภาพพืชก่อนฉีดกับเดี๋ยวหลังฉีดเนี่ยผมจะเก็บภาพนะครับเราก็จะเก็บภาพทุกๆครั้งที่มาฉีดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ10ไม่เกิน15วันก็จะมาครั้งหนึ่ง10ไม่เกิน15วันก็ฉีดครั้งหนึ่งก็จะฉีดสลับกันไปสูตร1สูตร2สลับกันแบบนี้ นะครับถ้าพืชต้นไหนที่ พร้อมจะออกลูกออกดอกออกอะไรแล้วก็จะเน้นสูตร2เป็นพิเศษหน่อยนะครับนี่ก็วิธีฉีดก็ง่ายๆครับถือว่าครบวงจรของการดูแลพืชแล้วนะครับคนไม่เป็นเกษตรกรรมไม่เป็นเกษตรกรมืออาชีพก็สามารถที่จะ ปลูกพืชได้อย่างมืออาชีพได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ใช้นวัตกรรมทรานฟอร์มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีพืชอะไรบ้างที่ผมจะฉีดนะครับเก็บภาพไปด้วยนะครับ เพื่อนๆครับไปดูกันเลยครับ ครับเพื่อน นี่ต้นแรกเลย นะครับมะยม มะยมที่อยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ดอกแก้ว นี่ดอกแก้วนะครับก็เป็นทรงพุ่มที่ต้องบอกว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่นะปลายฝนต้นหนาวด้วยนะครับก็ดูสภาพก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่า ลูกรู้สึกว่าไม่สม่ำเสมอเลยนะครับมะยมที่ออกมาแล้วก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาฉีดกันครับ นี่เลย ต้นนี้เป็นต้นมะนาวครับเพื่อนๆครับมะนาว ดูสภาพมะนาวครับโอ้โห แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นใบยอนะครับใบยอก็ถือว่าโอเคนะสภาพสมบูรณ์แต่ว่า มีปัญหาด้วยครับนี่มีปัญหามีใบไหม้นะครับ แล้วก็ต้นมะนาว นะครับพาเพื่อนมาดูมะนาวนะครับมะนาวจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนแคนเกอร์นะครับเป็นจุดๆๆๆเต็มไปหมดเลย นะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวฉีดไปดูครับดูนะ นี่ไม่ยากเลย นะครับ เริ่มใส่หมวกแล้วท่านผู้ชมครับ <laughs> แดดร้อน <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ควรฉีดตอนกลางแดดนะครับแต่นี่ก็โอเคครับไม่ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือน่าจะเป็นมะเขือพวงนะครับเนี่ยนี่จะเป็นต้นมะเขือพวงต้องบอกว่าโหท่านผู้ชมดูฮะ ไม่มีใบแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเกิดอาการคือน้ำท่วมรากนะครับ น้ำท่วมรากเกิดฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมแล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องต้นน่าจะเกิดโรคอะไรบางอย่างนะครับทำให้ใบสลัดใบออกหมดเลยนะครับ เหลือแต่ก้านแล้วนะครับก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วครับผู้ชมฮะ มาดูครับอีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันครับนี่ครับ ฉีดครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเหมือนกันครับ มะเขือพวง นะครับ ฉีดเลยนะครับแต่ที่อยากให้ทุกท่านสังเกตดูนะครับว่า เนี่ยครับนี่จะเป็นต้นมะนาว นี่มะนาว ออกลูกเยอะนะครับก็ถือว่าเยอะครับแต่ว่ามันไม่มีความสมบูรณ์ตรงที่ว่า ใบมันเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วก็ใบเล็กมากเลยนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเกิดอาการปัญหาก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นใบจุดนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับมีแมลงกัดด้วยหลายอย่างนะครับความไม่สมบูรณ์นะครับดู ชัดเจนมากๆเลยนะครับแต่ก็มีติดลูกบ้างนะครับแต่ลูกเล็ก แกนแล้วก็ร่วงไปนะครับ ลูกมันเล็กมากเลยครับดูนะฮะ ลูกเล็กนิดเดียวนะครับเนี่ยบางลูกก็แกนออกมาเลยนะครับเห็นไหม แกนนิดเดียวครับลูกแค่ปลายนิ้วผมเองนะครับ เล็กมากนะครับก็ไม่ได้ผลผลิตที่ดีครับ ก็ถือว่าต้นเริ่มใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วมีผลผลิตได้แล้วแต่ว่าเก็บผลผลิตใช้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเสียหมดเลย นะครับก็ฉีดไปครับ จัดไปทรานส์ฟอร์ม ไม่ดอกสโนบานเช้าโอ้โหนี่ครับดอกสโหนครับนี่สโหนก็มีนะครับบ้านผม ฉีดไป มะม่วงครับโอ้โหดูฮะต้น สภาพก็ยังใบเหลืองมากครับ ฉีดไปครับ มะม่วง จัดไปแล้วครับดูสภาพต้นครับ มาดูมะม่วงต้นนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห ครับ แห้งน่าจะเกิดอาการแบบเขาเรียกว่าเกือบจะตายแล้วครับครับสภาพโทรมมาก อาจจะมีปัญหานะครับ มี ไม่สมบูรณ์เลยครับ จัดไปครับทรานส์ฟอร์ม ครับนี่ก็เป็นถังที่3ละนะครับตอนนี้มาฉีดชะอมครับนี่ ชะอมนะครับ ไม่ต้องโชกมากนะครับแค่นี้ครับเรียบร้อยละ ตะไคร้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็คิดว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็คงจะมีบ้านที่ ภายในบ้านของบริเวณด้านท่านก็คงจะปลูกไม้พืชไม้ผลนะครับไม้ผักนะพืชผักสวนครัวไม้ผลเนี่ยครับเอาไว้รับประทานเองนะครับไว้ ทานเองในครอบครัวนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับในบริเวณบ้านเต็มไปหมดเลยนะจะเป็นมะนาว นะครับ มะม่วงนะครับเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะมี แบบเดียวกับผมเนี่ยนะครับก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านครับเชื่อว่าผลผลิตทางการนวัตกรรมเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรทรานฟอร์มเนี่ยนะครับผมว่าช่วยท่านได้เยอะแน่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาฉีดนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพนะครับทุกๆ15วัน 10-15 วันนะครับ นะฮะผมก็จะฉีดไปเรื่อยๆให้ทั่วเลยให้ครบทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็จะเก็บภาพไว้นะครับว่านี่เป็นการฉีดทรานฟอร์มครั้งแรกนะครับและทุกๆ 10-15 วันเนี่ยก็จะมาฉีดครั้งหนึ่งนะครับถ้าพืชชนิดไหนที่เป็นไม้ผลก็จะให้เว้นห่างหน่อย นะครับอยู่ที่ทุกๆ1เดือนก็จะฉีดให้ทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการดูแลต้นพืชง่ายๆครับโดยใช้นวัตกรรมผลผลิตทาง การเกษตรที่ชื่อว่าทรานฟอร์มครับโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรมืออาชีพก็ได้ครับเพียงแค่ใช้ทรานฟอร์มผสมน้ำในอัตราส่วนที่กำหนดไว้ นะครับไม่ผสมเข้มข้นจนเกินไปแล้วก็ฉีดพ่นตามระยะฉีดนะครับทุกๆตามระยะประเภทของพืชนะครับอย่างพวกตระกูลผักนะครับที่กินใบก็ใช้แค่สูตรหนึ่งอย่างเดียวนะครับฉีดทุกๆ7 ถึง 10 วันแต่ถ้าเป็นพืช ตระกูลที่เป็นไม้ผลอย่างมะนาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทุกๆ15 ถึง 30 วันก็ฉีดทีหนึ่ง นะครับก็จะทำให้ท่านได้ผลผลิตที่ดีจากทรานฟอร์มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมก็จะมาถ่ายทำนะครับให้เห็นว่าเฮ้ยผลผลิตที่ได้จากผลลัพธ์ที่ได้จากการฉีดพ่นไปเนี่ยนะครับ1ครั้ง2ครั้งเป็นยังไงนะครับก็ติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ที่ YouTube ด้วยก็ฝากติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ทรานฟอร์ม